สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ <coughs> เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาชมบอนสีอีเหนานะคะ อีเหนาของเราสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ <coughs> ซึ่งหายไปแล้วประมาณ 4-5 เดือนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วนะคะ นะอีเหนานะคะ ซึ่งเป็นบอนสีบ้านๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ บอนสีบ้านๆ ไปแล้วเขาก็กลับมานะคะ เพื่อนๆลองมาดูเนาะ สวยเหมือนเดิม นะคะกัดสีสวยมากเลยสวยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวิธีที่ บอนสีนะคะแตกกอไวนะคะ หลังจากที่เขายุบแล้วนะคะพี่กันตรีก็ใช้ ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารดอีกนะคะ ช่วงนี้หายไปนานเลยนะคะไม่ค่อยได้รดพอรดเขาน้องเขาขึ้นมาพี่กันตรีก็เลยหยุดนะคะ ตอนนี้น้องเขาขึ้นมาแล้วนะคะ จากที่ยุบไปประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ตอนนี้เขาก็มาแล้วนะคะ มาแล้วอีเหนาของเราก็เป็นบอนสีบ้านๆนะคะ นี่ก็มานะคะเนี่ย นางไหมก็มานะคะ อีเหนา เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามารดอีกนะคะ เพื่อนๆเนาะ สวยงามนะคะ อีเหนาก็สวยนะคะ บอนสีบ้านๆ ถ้าปล่อยไว้ตามปกตินะคะ พฤษภาหรือมิถุนาเขาจะขึ้นมาเนาะ แต่อันนี้เราเร่งเขาให้ขึ้นมานะคะ โดยใช้เครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมารดน้ำต้นอีเหนานะคะ บอนสีอีเหนานะคะพี่กตรีใช้ตัวนี้จริงๆนะคะ ไม่ได้โกหกนะเพื่อนๆนะ โอ้เดี๋ยวซองมันกลับนะคะ ใช้ตัวนี้จริงๆ อายิโนโมโต้เนี่ยซื้อเป็นซองใหญ่มาเลยนะ อันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆดูนะ ซองละเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ45อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ นะผงชูรส1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะนะพี่กันตีเตรียมไว้ละ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะกับเครื่องดื่มชูกำลัง3ฝานะคะเพื่อนๆ น้ำ1ถังเนี่ยประมาณ15ลิตรนะคะ เนาะ บอนสีนี่ถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะมิถุนายนนะคะจะขึ้นมาแต่ถ้าเรา ใช้ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังกระตุ้นให้เขาก็จะแตกไวนะคะ อันนี้3ฝานะคะ1ฝา2ฝานะคะ แล้วก็กวนก่อนนะคะเพื่อนๆ กวนก่อนให้ผงชูรสละลายก่อน นะคะซึ่งผงชูรสเนี่ยนะคะจะ มีวิตามินนะคะที่ทำให้ เร่งให้บอนสีเรางอกแล้วก็ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย จะทำให้สดใสนะคะอันนี้เรามาดูนะอีเหนานะคะสดใสแล้วก็กัดสีสวยด้วยนะคะ นะอันนี้อีเหนาของพี่กันตรีนะคะเนาะเดี๋ยวจะมารดนะ รดอีเหนานะคะ ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ทุกอย่าง รดได้หมดนะคะ นี่ก็กำลังแตกนะคะ ปินตรีทุกบอนทุกต้นเลยนะคะพี่กันตรีรดหมดเนาะ ต้นเล็กต้นน้อยรดหมดเลย นะคะ ยุบบ้างไม่ยุบบ้างก็ไม่ต้องสนใจเนาะ ยุบบ้างไม่ยุบบ้างก็ไม่ต้องสนใจ รดหมดเลยนะคะ รดหมดเลยเดี๋ยวมาดูอันนี้ เจ้ากรุงไกเซอร์ไม่ใช่อันนี้ หนุมาน เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ รดหมด อันนี้สหัสเดชะนะเพื่อนๆรดหมดนะคะ สหัสเดชะของเรา นี่อยู่ชั้นสองนะคะ อยู่ชั้นสองนะนี่สหัสเดชะนะคะ รดหมดนะคะ เจ้ากลุ่มไกเซอร์ก็แตกกอสวยนะคะเพื่อนๆจากที่ยุบไปแล้วไม่เหลืออะไรเลยนะคะพี่กันตรีไม่เหลืออะไรเลย ในที่สุดก็ค้นพบแล้วว่าปุ๋ยตัวนี้คือดีที่สุดนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง บวก ผงชูรสนะคะเพื่อนๆลองมาดูสองต้นนี้นะคะ ทับทิมเม็ดเล็กกับ สหัสเดชะนะคะ รดหมดนะคะอะไรทุกอย่างรดหมดเลย